สวัสดีครับ มาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่พิจิตรนะครับ อู่ซ่อมเครื่องรถไถเดินตามของช่างสมคิดนาดอนนะครับ สาเหตุเพราะว่าเอ่อเครื่องที่ผมทำนะครับ โรงกลึงเขาเอ่อหาคนที่ทำอลูมิเนียมตัวบูทอลูมิเนียมของคอพ่อเหวี่ยงยากนะครับ แล้วก็ทำไม่จบนะครับ สุดท้ายก็เลยต้องยกเครื่องมานะครับ มามาจบที่นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะต้องแก้ไขอะไรยังไงบ้างนะครับ พามาหาหมอแล้วนะครับ เยอะมากนะครับ วันนี้ประมาณห้าหกเครื่องนะครับ
ไปดิ
พอผมเป็นเครื่องสุดท้ายนะครับ เครื่องที่ห้า เดี๋ยวไปดูครับว่าจะเอาสเต็ปไหนนะครับ เดี๋ยวจะไปคุยกับพี่เขานะครับ
เขากินหมด
ก็จะไม่ใหญ่ดีเนี่ยแต่พวกนี้มันไม่กินแล้ว
อ๋อแต่ของซุ่มแต่ชุบของแต่ชุบบัวหน่อยหลังหอกงัวนั่นยังใหญ่เลยแต่ก่อน
มันกินไม่ได้แล้วไอ้นี่เปลวไหล
แกะแล้วครับ ของผมเริ่มแกะแล้ว
แล้วไปทำอะไรมา
ตอนนี้จ้างแกะมาแล้วลูกปืนยังโอเคอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อปีที่แล้วนะครับ นี้ก็ไล่ไล่เช็คของอยู่
ทำไมผมก็รอกลับเลย
นะ
เลยเหรอ
กล่องรองเท้าแกะ
ไอ้นี้ต้องเปลี่ยนแน่นอนแหละเกน้ำมันเนี่ย
กล่อง เท้ากูกลับอย่างนั้น
ต้อง
ใส่ไปก่อนแล้วเมย์
ใส่ไม่ได้นานนี้ ฝาท้าย
มึงไม่เดินอยู่แล้ว
ฮะ
มึงนั่งแช่เลยมึงน่ะเดี๋ยวกูรื้อให้
ไม่เป็นไร
แต่มึงต้องล้างเลยเลยวันเนี้ย
อะไรนี่นี่เครื่องใคร
โอ้ย
เขามารอสี่ตัว
เออ
ก็แก๊กเลยเนี่ย
ไหนไหนสิ
นี่รื้อเสร็จหมดแล้วสองอ่ะ
กูรื้อเสร็จสามตัวแล้วมึงยังเพิ่งขึ้นมาถึงอู่นะ
อะไรทำไมรื้อหมดเลยอ่ะ
ก็ทำร้อยห้าสองตัว
ทำร้อยห้าสองตัวเก้าห้า
เออ เออไอ้นี่ลำร้อยยี่ที่ทำเดิม ร้อยยี่เดิม
ได้นี่ของใคร
อ้าว
ลูกค้ากันเลยสี่ตัว
อันนี้เขาลองเลย
รอกลับหมดเลย
ถ้ามึงไม่ถามนะมึงรื้อนะไปที่ถอดเสียงได้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอ
มันยังยังอย่าลำนะแก
เดินไม่ถนัดเนี่ย
มึงก็ถอดไปเลยดิ
รอลุ้น รอลุ้นว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง ไอ ตัว
ครับ
ตัวกระเดื่องนี่น่าจะสึกแล้วอะครับ เพราะว่ามันตั้งไม่ได้เลย
เหรอ
ใช่ไหม มันบูทเบิร์ดคือเขาไม่ทำให้เขาบอกว่าเขาทำไม่ได้
เหรอ
ผมก็เลยงงว่ามันตีบูท
มันต้องดูว่าเป็นที่บูทหรือเป็นที่กระเดื่อง
ครับไอเนี่ยไอไอหลอดหลอดนี่ก็ไม่ใช่ของมันนะครับ เพราะว่าของของเดิมมันไม่ไม่มี
อ๋อ
ผมก็เลยต้องหาอันอันอื่นทำ
อ่า
ถอดไปดู เกียร์มันเข้าไม่ได้
เกียร์โค้งเข้าไม่ได้พี่ต่อ
หนักเลยครับไอเนี่ยแหละตรงเนี้ยหนักเลย แล้วก็ ตระกูลสปริงอาจจะต้อง
อันนี้อ๋อสปริงพี่จะไล่ข้างเลยหรือทำเดิม
สอง
ทำเดิมๆก็ได้ แต่ว่าสปริงนี่มันใช้นานแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันล้าไหม
ๆถอดไปเลย ถ้าไล่ข้างมันต้องเปลี่ยน
ครับ แต่ว่าสปริงคันเร่งอ่ะมันมันหนืดมากเลยครับ คือมันเบาไม่ค่อยได้อ่ะ มันเบาแล้วมันจะค้างแล้วมันก็ดับไปเลย
อ๋อมันมันอ้าเลยสปริงเลยพี่
ใช่ครับอาจอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้นะ
ครับถ้าพี่ใส่สปริงมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว
อ๋ออ๋อ
พี่จะไล่ข้างไหม
ไล่ข้าง
แค่ใส่สปริงอย่างเดียวสปริงวาล์วสปริงเกานา
ครับครับเปลี่ยนสปริงอย่างเดียวพอไม่ต้องไล่ข้างนะครับเอาเดิมๆครับ
เอาเดิมใช่ไหมพี่
ไปมากแล้วสุดท้ายกลายเป็นร้อยห้าแล้วโมไป
<laughs>
<laughs> ขยับไปเรื่อย
อันนี้ทำเดิมไง
ร้อยยี่เดิม
อะไรอ่ะ
สายพานก็น่าจะ
น้ำมีสามคนพอ
ดูแล้วดูแล้วเครื่องนี้น่าจะหนักเครื่องเคียง <laughs> เครื่องเคียงไม่ไหวเลย
มันหลุดหมดเลย
รู้สึกดีแบบเป็นวะ
ไอ เฟืองเฟืองยังโอเคอยู่ใช่ไหม
เฟืองมันก็หอมแล้วนะพี่
อ่ะ
มันดังไหมพี่
มันมันมันจะดังไอ้ลูกปืนพัดลม ต้องเปลี่ยนแน่ๆลูกปืนพัดลมสองตัวนะครับ
ไม่น่าไม่น่า
ลูกปืนพัดลม มันดังพอติดสตาร์ทเครื่องวอเลยครับของตัวเนี้ย
อืม
ใช่ไหม
อันนี้ก็ดัง
เอออันนั้นก็ดัง เพราะว่าไม่ไม่ได้เปลี่ยนสองสามปีแล้ว
กำลังไอ้ถังไว้ไหนวะโอ้โหไอ้ถังแล้วมึงเอาถัง ถึงหมุนเลย
ไอตัว ตัวตัวอะไรวะเนี่ยตัวบากนี่ยังใช้ได้อยู่นะหรือว่ามันเดี๋ยวต้องเปลี่ยนหรือว่ายัง
ได้ได้
ยังได้อยู่ใช่ไหม
ฮะ
เพราะว่าช่างทำนี่เละเลยผมต้องเจียแต่งใหม่เลยเนี่ย ก็เลยไม่กลัวว่าองศามันจะเพี้ยนโอ้โห
ลุงอะ
อะ
ลุงจะติดคุกไหมแต่เขาคิดใบละห้าร้อยแล้วกูตายเลย
<laughs>
ไปหักครูก็มาเนี่ย
นี่ขโมยขโมยทรัพย์สินนะเนี่ย
เออ แต่ยังคุยแล้วห้าร้อยนะใบละห้าละห้าคู่ละพันกูแย่เลยนะ
ไอ้ฝาวาล์วต้องเปลี่ยนไหมครับต้องอ๋อโอเค
เนี่ยอันนี้มันต้องเปลี่ยนหมดแล้ว
อ๋อโอเค อาการร้อนแล้วน้ำมันไม่ขึ้นเลย เวลามันร้อนน่ะน้ำไอเจน้ำมันน่ะมันจะหายไปเลยประมาณสักชั่วโมงนึงอ่ะ น่าจะเป็นที่บูธนะครับ
เล็งก้าน เฮ้ย
ขออนุญาตผ่านนะหลายเที่ยวหน่อย
เออ ประกอบแล้วนะครับ เฟืองแหลมป้อย ไม่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยนครับ
เฮ้ย เล็งให้กูแป๊บ
เฟืองแหลมเลย
เออ
ไม่เปลี่ยนนะครับ ไอ
แกนี่ก่อนแกบิดขึ้น ลงหน่อยนึง
อืม
เออเอา เดี๋ยวเพิ่ง
อ้าว
ดันมา คอไม่ไปแล้ว
ไอ
ชงฝั่งนี้ออกก่อนเนี่ย
ฮะ
มันเอียงเนี่ย
อ้าว
ไม่ตอนแกทุบอะมันเอียงเลย ตอนแกกระแทกแกพลิก
มึงหมุนแบงหน้าเลย เออเรียบร้อยแล้ว
มันก็ได้อยู่ดันมา
ได้เหี้ยละแหวนหลุดไปแล้ว
หลุดแล้วแหวน
ใช่เลย
โอ้โห
<laughs> ไอไอ
แกทำอะไรน่ะ
ข้อข้อเหวี่ยงต้องเจียใหม่ไหมครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับ
แล้วไอไอเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนบูทบูทมันหลวมเลย
บูทมีเนียมหลวมอย่างเดียว
ใช่ใช่ไอโอลิงมันนั่นโอลิงมันสึกโอโอลิงมันแข็ง
โอลิงผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะก็ไม่หายนะ
มันแข็งมันหมุนตามไงพี่
เออไม่หาย โอลิงโอลิงแท้เลยนะที่เปลี่ยนมานะ เอ้ยไอ ไอตัวนี้ใช่ไหม
ก็ไปดูดิ
เปลี่ยนแล้วมัน อ๋อนี่ไงเปลี่ยนบูทใหม่นี่ไง
ใช่อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่เนี่ย
อ๋อโอเค
ผม
โอเค ได้ชัวร์เลย
เพราะว่าถ้าเปลี่ยนแล้วผมไม่ใส่อันเก่าแล้ว
เออเพราะว่า
ขี้เกียจถอด
ไอไอตัวเนี้ย หาหาซื้อไม่ได้เลยหาซื้อยากยาก มันต้องวัดตรงนู้นแล้วไปบอกเขาใช่ไหม
ครับซื้อบูทบูทมีเนียม
เออนั่นแหละ
อ้าว
ยาก
โดน โอ้ แม่ต้องมาลำบากวะ
อุ้ย
แกอะ
บอกตรงไหมตรงพอเข้ามาบอกเอียง
ก็แกใส่อันนี้ไว้ไม่ดี
อย่าเพิ่งหมุน
เครื่อง เครื่องผมดังที่สุดแล้วมั่นใจเลย
แล้วเครื่องผมอ่ะ ดูดิขาดจะหมดอยู่แล้วเนี่ย
จะเอาของมาให้แต่นั่นยังลืมเลย ของมาให้
โอ้ยอีกแล้ว
เออใช่
เดียว
<laughs> ท่อยันมา
เอเปลี่ยนทั้งปีใช่ไหม
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
อันนี้ของพี่ น้องพี่
อ๋อ
ผมเหมือนอะไรนะดูอะไร
ไล่กันเป็นเลย
ผมมีหมุนแล้วเนี่ย
นะ
เหมือนไอเหมือนของของแกป่ะ
มันหมุนแล้วเนี่ย
เหมือนกันเลย
มันหมุนอยู่
ไอสิบสี่คูณสองนะ
ใช่
อ้าวไม่นึกว่าท่อเขย่า ปลามันเขย่าได้
ท่อยันมา
ลองก่อนเอาน้ำมันมาใส่ หน้าตา เนี่ย ได้เหรอ ใช่ลองถอดดู อ้าว ลืมใส่ด้วยกัน
<laughs> สีไม่เหมือนใคร ของคันนี้แน่นอน
อืม
ท่อมัน
ท่อนะ
แยกหมุนเรื่องเสียงบล็อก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 กลับไปดีเลย
ไม่เปลี่ยนจริงเนี่ย
ลองดูครับ เออที่ต่อไปพันเลย
โอ้หอบเอาเรื่อง
ออกดี
หอบดีมากอะ
ครับ
ความแตกต่างไม่ชัดนะ ระหว่างธรรมดากับ ดี ไอ เนี่ยรอบต่ำแบบอย่างเดียวกันเนี่ย มันจะสู้นะ
เออนี่นะ
มันมันมันโหลด โหลดอย่างเดียวเลยเนี่ยมันกินกันเลยเห็นป่ะ
ตัวนั้นจะสู้
อ่ะนะครับ ก็โอเคครับสำหรับความหน้าเครื่องนะครับ
ครับตอนนี้ก็ เอาเครื่องมาใส่หางแล้วนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับ ถึงบ้านเมื่อวานนะครับ แต่ว่าเพิ่งตื่น นี่ครับ ตอนนี้ก็อัพจาก ET95 นะครับ กลายเป็น RT หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เก้าสิบห้าเนี่ยมัน เก้าจุดห้า แรงนะครับ ตัวนี้มัน หนึ่งร้อยยี่สิบ แรง เอ้ยมันไอ้สิบสอง แรงนะครับ ก็เปลี่ยนอุปกรณ์ไม่มากนะครับ หมดหมดไปก็ประมาณหมื่นหมื่นกว่าบาทนะครับ ยังขาดก็ เรื่องท่อนะครับ ท่อไอเสีย นะครับ ตัวนี้มัน ท่อเดิมมันมีอาการคือ สูบหลวมนะครับ ก่อนที่จะไปเปลี่ยนนะครับ ก่อนที่จะไปอัพ สูบหลวม ตัวแหวนตัวอะไรมันหลวมแล้วทำให้น้ำมันออกท่อไอเสียนะครับ ทีนี้พอน้ำมันออกท่อไอเสียแล้วทำให้ท่อไอเสียตันนะครับ ก็ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ยังไม่ได้ซื้อเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวกล่าวว่าจะลองแก้วิธีก็คือ อาจจะทะลวงท่อไปก่อนนะครับ ประหยัดงบ นะครับ ทะลวงท่อเสร็จแล้วก็ถ้ามันไม่ work ก็ค่อยซื้ออีกทีนะครับ ก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวทะลวงท่อเสร็จแล้วคงจะ ปีนี้ก็คงจะได้ไถนาแบบสบายใจหน่อยนะครับ แบบราบรื่นหน่อยนะครับ เพราะว่า ทำมาหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เสร็จสรรพหมดแล้วนะครับ complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัว น้ำมันเครื่องนะครับ ที่มีปัญหานะครับ บูช ต่างๆนะครับ แล้วก็บูชอลูมิเนียมนะครับ กลึงใหม่หมดแล้วนะครับ ตอนนี้มีของนะครับ ไปถึงก็เปลี่ยนใส่ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ ก็คือปัญหาคือไม่มีของเลยครับ ถ้าซื้อของ ได้ก็คงจะไม่มีปัญหานะครับ คงจะเสร็จตั้งแต่รอบ ปีที่แล้วแล้วนะครับ คงจะซ่อมเสร็จตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ แล้วก็เจอปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือบูชที่ตีมานะครับ จากโรงกลึงนะครับ ตรงนี้ บูชมีปัญหานะครับ บูชหลุดคามือคามือช่างเลยนะครับ ก็เลยต้องทำบูชใหม่นะครับ ตับเกลียวทำบูชใหม่หมดเลยนะครับ ก็ เสียเวลาไปพักหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ก็น่าจะ complete แล้วครับ ก็ ยังไงก็ลองดูนะครับ ลองดูก็คิดว่าน่าจะโอเคอยู่ครับ เพราะว่า ตัวเก้าแรงครึ่งเนี่ยมันมีปัญหาคือสูบน้ำแล้วมัน แรงมันไม่ถึงนะครับ ต้องเร่งเครื่อง พอเร่งเครื่องแล้วน้ำมันมันก็เลยเปลืองนะครับ แต่รอบนี้ก็คืออัพเพิ่มมาอีกสามแรงม้านะครับ ก็คิดว่าน่าจะพอเพียงนะครับ ก็ไว้ดูกันนะครับ ยังไงก็ต้องลอง ใช้งานดูนะครับ นั้นคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาวัวเข้าคอก นะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ